เดี๋ยวเปิดไฟดีกว่าเปิดไฟดีกว่า เปิดไหมเปิดปะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
พิน
น้องน่าจะตั้งใจสัมอยู่
เออน้องนั่งข้างใครถามอยู่อ่ะ รับบีบก่อนลูก มันได้มุมนี้อ่ะ
มุมมันสูง เฮ้ยได้ยินเสียงมาถึงนี่เลย
โหเสื้อพี่ขุน เนี่ยไม่ได้เลยอ่ะ 30 นาที7 นาที
<laughs>
เป็นอีเวนต์ พี่เดี๋ยวเรียกพร้อมกันปะ
ได้
โอเค2 7นะ
น่ารัก
หรอ
มือจะชาแล้ว ทีมบอกอะไรหมูฮ้องหมูฮ้อง
เออหัวหัว
เจ๊เจ้าไม่หยุดเลยอ่ะ
ไม่เราประเด็นคือขุนอะไม่ได้พูดเลย
อืม ใช่
นี่คุณนาว่าลูกพูดมากเหรอคะ
เออนี่ดีนะ
ขุนใส่หัวแล้ว
ไม่เอาเอเอกับพีมาโอ้โห
ไปซื้อ TikTok มาดีกว่า
ตอบไม่
อ๋อแบบก็
ฝากหรือยัง อ้าว มาเลยเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวเรียก
สั่นสั่นสั่น
โอ้
มือสั่นแล้วเนี่ยกลัวโทรศัพท์ร่วง
การร่วมมือกันครั้งแรกของ
ขี้เมาจังอะ
และ GQ นะคะเรื่องราวจะเป็นยังไงเราจะเจออะไรกันในงานนี้บ้างนะคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับ คุณจุลวิทย์ เหล่าสุขศรีค่ะบรรณาธิการบริหารโป๊กค่ะพี่บอดค่ะ สวัสดีค่ะ และขออนุญาตเรียนเชิญพี่ป๊อปนะคะคุณกำพลลิขิตกาญจนกุลบรรณาธิการบริหาร GQ ประเทศไทยค่ะ
ฝากหรือยังฝากหรือยัง
สวัสดีค่ะ พี่บอกนะคะพี่บอก แรงมาก 2019 2020 7 ปีแล้วน้องไม่ได้แก่โตไปมากเลย นี่คือพลังบวกที่เราจะมีให้กันระหว่างเราให้กำลังใจกันพี่ป๊อป
ฝากแล้วฝากแล้วปะ
นี่คือพลังบวกที่เราจะมีให้กันในวันนี้
เดี๋ยวเรียกปะ อ้าวยังไม่เสร็จเหรอ
นานจัง ถ่ายรูปแล้ว
โอเคโอเคเตรียมนะเตรียมนะแม่พีม เออ
เออ
เท่ว่ะเท่ว่ะ
โคตรหล่อเลยคร
เอ้ยเก๊กว่ะเก๊กว่ะ
ับ เอ อ
ความโนก โอ้นี่แหละ
สุดยอด
เออ
แล้วก็ตอนนี้เลยอะไรกันบ้างเราในวันนี้มีอะไรมานะคะพี่ฟอร์ด
เออถูก เดี๋ยว ถูก
เริ่มจากด้านหน้าของเราเขียนว่า
famous เวอร์
The Studio
แล้วคนเก๊กสองคนอยู่ด้วยกันอ่ะ
น้องดารา
พี่น้องสอง
พี่น้องสวนกุหลาบ
เออ
สตูดิโอของ Vogue เนี่ย
เด็กสกเขาเอาสุดว่ะ
เอาโซดเอาโซด
ในการที่เรามีเพราะฉะนั้นเนี่ย The Studio เป็น สิ่งที่ทางนี้เนี่ยเราทำขึ้นมาโดยเรามีช่างภาพซึ่งเป็นช่างภาพที่อยู่ในความไทยของเรานะครับมีช่างภาพ
ถ่ายคลิปถ่ายคลิป
โฮสตูดิโอครับก็สามารถมาดูได้ด้วยครับ
ค่ะ หมายความว่าถ้าอยากได้รูปสวยๆนะคะเด็กๆลูกถ้าอยากได้รูปสวยๆเหมือนเราเป็นแบบโบโคโซหรือว่าแบบเป็นทีมคนเท่ๆนะมาที่ The Studio ได้รายได้แบบนี้ ตรงนี้มียังไงบ้างคะพี่ป๊อปพี่ฟอร์ด
ตรงนี้ก็มีความน่าสนใจมากครับ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วแกแล้วแกแล้ว อ๋อโอ้
มี
รูปนี้เริ่มไม่ไหวแล้วพี่
อืมสาดแสงอะไรนะสปอตไลท์ใส่น้อง
ร้านก็เปิดแต่งหน้า
เออ
แล้วก็เราลอง ทายกันว่าโทรศัพท์แบบไหนก็จะเป็นว่าเราสามารถมาเรียนรู้วิธีการใช้
ค่ะ ค่ะพี่ฟอร์ดเพิ่มเติมไหมคะโซน
แกไปแล้วแกไปแล้วพี่กาดมาแล้วพี่กาดมาแล้ว
เนาะก็จะมีทั้งโซนแม็กแต่งหน้าเสร็จถ้าผู้หญิงนะคะเรามีทำผมกับพานาโซนิกด้วย
มีพานาโซนิก
คือ
พิมพ์ พิมพ์ จบ ลูกไม่เห็น
จบ
เสร็จแล้วก็ไป
ไม่เห็นแม่มันเลย
The Studio ถ่ายรูปได้อีก
ชีวิตนี้อ่ะ ยืนปะ
ใช่ใช่ใช่ มาดูกรีดร้องตลอดเวลา นะคะเดี๋ยวเราจะไปโซนนั้นโซนนั้น
หรือมันไม่ได้ยินเพราะกระจกเลยวะ
เออ ยืน
จริงแล้วเนี่ยอย่างแรกที่เราเห็นเลยคือเราเดินที่ตรงลิฟต์แก้วจากตรงนี้แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราจะเห็นภาพจำลองปก Vogue จาก vivo
โอ้เลิศมากค่ะ
ที่ถ่ายโดยโทรศัพท์มือถือของ vivo นะครับถ้าเราเห็นภาพของเบกกี้นะครับ
ค่ะ อย่างปกดิจิตอลล่าสุดของเราก็เป็นน้องเบกกี้
ถูกต้อง กับรถตุ๊กๆคันนั้นและลูกโป่งรถนั้น
ค่ะ เราก็มี
เรามีเลยทุกคนสามารถไปถ่ายรูปตรงนั้นได้เลยนะครับ
เอาลูกเอ้ยเราสามารถเป็นเบกกี้
เนี่ยเป็นของสไตลิสต์เอ่ยเป็นของพี่อ๋อยเอ่ยเป็นของ editor
ค่ะโอ้พี่โอ๋พี่โอ๋เหรอคะ
มีของยาย่าด้วย
มีของยาย่า
มีของคิมเบอร์รี่นะครับมีของเป็นร้านเราเรียกว่าร้าน
ค่ะ
We Love
เมื่อกี้พรีละอันนี้เป็นรี
อันนี้ We ก็คือเราจับคู่ดีไซเนอร์นะครับหลายๆคู่มีอยู่ทั้งหมดประมาณ5คู่
ค่ะ ค่ะ
ให้แต่ละคนเนี่ย
ซึ่งทั้งหมดนะคะร้าน Pre Love นะคะแล้วอันนี้คือ Re Love เนี่ยคอลเลกชันทั้งหมดหาได้เฉพาะในงานนี้
งานนี้เท่านั้นงานนี้แล้วก็ซื้อไม่ได้ถูกไหมครับซื้อไม่ได้
เท่านั้น Limited Edition นะคะอยากดูความcollab การของแบรนด์ต่างๆ แล้วก็มีความยั่งยืนในแบบที่เราต้องการนำเสนอ ดูได้เริ่มวันนี้ถึงวันอาทิตย์บริเวณโซนลิฟต์แก้วด้านนั้นนั่นเองนะคะ
เขาบอกมาดูงานอะไร
นั่นนะเขาก็อยากให้เราไปจะเดินไปสิ
งาน
ก่อนตะโกนชื่อใครตะโกนชื่อพี่บอร์ดให้แม่ได้ไหมมารอใครคะ พี่บอร์ดค่ะ มารอใครคะ พี่บอร์ดของพี่บอร์ดหนูช่วยตะโกนพี่ป๊อปให้แม่หน่อย ตรงนี้มารอใครคะ และขอเสียงปรบมือให้กับแฟนคลับพี่ป๊อปพี่บอร์ดค่ะ นอกจากที่จะมารอพี่ป๊อปพี่บอร์ดแล้วนะคะ เรากำลังจะขออนุญาตไปที่บูธ Exhibition นะคะ เอาล่ะ ในบูธ Exhibition นี้มีพี่ป๊อปรอพี่โอปออยู่แน่ๆ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกับสี่หนุ่มนะคะที่ได้เกียรติมาด้วย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะครับ
ก่อนอื่นนะคะพี่ป๊อปนี่คือหนุ่มหนุ่ม GQ ของเรา
ใช่ครับ
ต้องแอบถามน้อง Khunpol ก่อนว่ารู้สึกยังไงที่ได้ร่วมงานกับ GQ คะ
ตื่นเต้นนะครับเป็นครั้งแรกด้วยที่แบบว่าเด็ก BUS เป็นตัวแทนจากเด็ก BUS มาได้ร่วมงาน GQ ครับแต่จริงๆก็ฝากเด็กด้วยนะครับยังแบบกำลังเรียนรู้และกำลังเติบโตในวงการแฟชั่นครับผม
โอ้ ตายแล้ว
จริงจริงๆอะเขาก็แอบเป็นแฟนคลับน้องตั้งแต่สมัยที่น้องเล่นละครเอ้ยเล่นซีรีส์เป็นอีกหนึ่งเรื่อง
ไหน
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ
ฝาก Khunpol ด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวน้อง Khunpol แม่ต้องฝากเซ็นตรงไหนดีนะ ขอปากกานิดนึงค่ะ
ได้เลย
เราจะมีหนุ่ม GQ ของเราเซ็นเปิดกันคุณพี่ป๊อปถือไม้ให้ด้วย อยากจะให้น้องฝากกระเป๋าแต่กลัวน้องไม่ไว้ใจ ไว้ที่แม่ไหมลูกแล้วแม่เอาไปเลย ได้เลยค่ะ Khunpol กำลัง แฟนๆจ๋า ขอโทษนะลูกถ้ากล้องบังนะคะ ขอโทษนะคะ ทำไงดีฉันชนป้ายล้มเหรอ เอาเลยค่ะ
เอานะเอานะ
เซ็นช้าๆให้แฟนๆได้เก็บภาพนะคะ อันนี้พี่ป๊อปการันตีแล้วว่าหนุ่มน้อยคนนี้อนาคตไกลแน่นอนนะคะ Khunpol นะคะ คุณมองกล้องนะลูก หนุ่ม GQ ท่านแรก Khunpol ปองพลนะคะจาก BUS นะคะ ขอบคุณค่ะ ยังนะคะสื่อมวลชนยังไม่ยอมให้น้องขุนไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากลูก ค่ะ ขอคู่ เป็น Khunpol กับใคร อุ๊ย Khunpol กับพีมหรือเปล่าคะ อยากได้ขุนกับพีมหรือขุนกับพี่ป๊อปคะแม่
แล้วเมมเต็ม
สวัสดีครับแม่ๆทั้งหลาย
ทีมขาวันนี้เป็นหนุ่ม GQ รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดาราตัวท็อปเลยนะครับมากมายครับผม
มากมาย ค่ะ พี่ป๊อปขาทำไมถึงแบบเชิญทีมมา
คนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งเหมือนกันที่คิดว่าอนาคตเจริญรุ่งเรืองแน่นอน
โอ
โอ้สาธุขอบ้คุณครับ
ผู้ใหญ่การันตี
แล้วจริงๆตอนที่ถ่ายภาพอะครับเพราะว่าจริงๆเราว่าป๊อปว่าไม่เคยทำงานกับน้องเราเป็นครั้งแรกที่ทำงานกับน้องแต่แบบตอนน้องแต่งตัวไปอยู่หน้ากล้องปุ๊บถ่ายออกมาปุ๊บเรารู้สึกเลยว่า
ค่ะ
มันมีออร่าอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นนายแบบได้อะครับ
แบบน้องเขามีของ
ใช่น้องเขามีของ
น้องผ่านการเจียระไนแล้วโดยพี่ป๊อปนะคะ
ขอบคุณครับ ใช่ครับ ค่อยๆเรียนรู้เติบโตครับมันยังเป็นหน้าใหม่อยู่
อีกแป๊บเดียวเท่านั้น
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เนาะ
เห็น2-3 วันที่ผ่านมาเพิ่งมีไวรัลใน Facebook ที่เพิ่งเห็น
อ๋อ
นั่นคืออะไรอ่ะ
อ๋อไม่ครับอันนั้นแค่ดูคอนเสิร์ตที่โรงเรียนเฉยๆ
อ๋อดูคอนเสิร์ตที่โรงเรียน
ใช่ครับมันกระแทกใจไปหน่อย
อ๋อ
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเรามาเซ็นรูปกันดีกว่าน้องพิมค่ะเอาละค่ะแฟนๆค่ะเดี๋ยว
ได้ครับ
โชคดีมากที่เราได้มีโอกาสทำแล้วก็ในสิ่งที่เราชอบทำในสิ่งที่เราชอบเสร็จปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้ทำอย่างเวอร์เราไม่ได้ถือว่าเราทำขายเลยแค่เราได้ทำเราก็มีความสุขมากๆแล้วครับ
แล้วพี่ป๊อปชอบมากเลยชอบรูปที่เขาถ่าย exhibition มากเนี่ยเพราะว่ามันเป็นคอลเลกชันจีวชีครับเขาก็มีผ้าพันคอซึ่งเหมือนพิมพ์ลายเป็นผมอะไรเงี้ย
ใช่ ค่ะ
แล้วพี่ออฟเขาก็ทำหน้าเองเป็นเหมือนแบบภาพเหมือนกระโดดลอยอยู่
อันเนี้ยเขา represent เสื้อผ้าได้ดีมาก
เก๋มาก ใช่
ผมก็เป็นมืออาชีพ
ใช่
ผมก็อยู่ในวงการมาพันปีอะ
จริง
แล้วก็ยืนรวยกันตรงนี้ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่ออฟจะเซ็นลายเซ็นสามารถใครอยากจะเจอนะโอเดี๋ยววันนี้มาดูได้นะคะพี่ออฟเซ็นลายเซ็นให้
ได้เลย
รูปพี่ออฟได้เลยนะคะงานในวันนี้นะคะเราจัดเป็นวันแรกและเราจะมีการจัดไปถึงวันอาทิตย์นะคะนอกจากนั้นแล้ว เราจะเริ่มอัดแน่นด้วยกิจกรรมเดี๋ยวมีมินิคอนเสิร์ตด้วยมี GQ Talk นะคะแขกรับเชิญเราเดี๋ยวมีพี่บีบดินทร์พี่เอกทองประเสริฐนะคะพี่ป๊อปเองก็ต้องมาร่วม talk กับเราด้วยและใครอยากเจอพี่แอนทองประสมนะคะที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับคอลเลกชันของ Uniqlo C เตรียมเจอกันได้นะคะ และวันเสาร์วันอาทิตย์นี้วันสุดท้ายใครอยากเจอป้าตือนะคะแล้วก็พี่หอดและคุณมิมี่ที่จะมาร่วมคุยอัปเดตของการเป็นนางแบบนะคะการเป็นนางแบบแถวหน้าของประเทศต้องทำยังไงวันอาทิตย์เจอกันได้ในงานนะคะ ตอนนี้โอปอ